หนาว
เตือนเตือน เตือนเตือน เตือน
กูหนาว
เตือน
กูหนาว
เตือน เตือน
หนาว
เตือน
หนาว
เตือนมาเตือน
หนาว
เตือน
หนาว
เตือน
หนาว
เตือนมา เตือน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  เตือน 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 เตือน
โตไปตบมันเฮ็ดหยัง
กะว่ามันละเมอว่ามันหนาวแล้วจะมาตบข่อยให้หยัง
เฮ้ย หยุด
โตสิไปตบมันเฮ็ดหยัง ปลุกดีดีก็ได้
แต่วิธีปลุกเจ้าจะแตกต่างจากข่อยบ่
ดูพี่ไว้น้อง มา เจ๋งบ่ล่ะวิธีนี้ หงายเงิบ
แก้วไปเลยปลุกที่เราตื่นสุดยอด
มึงสิยันกูเฮ็ดหยังกูแฮ่งหนาวอยู่
หนาวบ่หนาวก็ไปตากแดด
เฮ้ยยังบ่ทันดีขึ้นว่ะ
งั้นต้องวิธีนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ยบ่ดีขึ้นว่ะ
ฮ่าฮ่า
<laughs> ให้บอกให้ตาม
ไผบอกให้เฮ็ดตาม
ไผมีวิธี
อีดีกว่านี้
ก็คอมเมนต์มาเด้อครับ